วันนี้มาออกกำลังกายค่ะ ปลดล็อกแล้วปลด <laughs> ปลดล็อก ที่สาม สนามกีฬาเขาให้มาออกกำลังกายแล้วค่ะ วันนี้ก็ออกกำลังกายเสร็จแล้ว มาดูน้ำตกสดชื่นกันดีกว่าน้ำพุ นะคะ ค่ำแล้วค่ะ มืดแล้วมืดแล้ว นกบินกลับรัง ได้กลิ่นน้ำ รู้สึกว่าจะเป็นน้ำกร่อยนะ เพราะว่ามี น้ำทะเลหนุนเข้ามา ได้กลิ่นน้ำทะเลด้วย นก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  นกกำลังบินกลับรัง เริ่มมืดแล้ว เริ่มมืดก็มีแสง เห็นแสงสว่างแล้ว ก็มีไฟด้วย ที่น้ำพุ วันนี้ก็พาเพื่อนมาเที่ยว แค่นี้ก่อนนะคะ ออกกำลังกายเสร็จแล้วจะกลับบ้านแล้วค่ะ สุขสดชื่นนะคะ ร่างกายแข็งแรงทุกคนค่ะ ดอกไม้ก็ไม่มีค่ะช่วงนี้ เพราะว่าฝนตกบ่อย ต้นไม้เขาจะไม่ออกดอก ดอกเฟื่องฟ้าค่ะ ดอกไม้ที่สีสวยมากมาก ดอกงามงามค่ะ สวัสดีค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ